ไม่ว่าช่วงอายุไหนก็เห็นตรงกันว่า สุขภาพดีชีวิตจะดียิ่งกว่า Aviance จึงขอสนับสนุนให้คุณดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Aviance Vitality เพื่อ 4 ระบบสำคัญของร่างกาย เพื่อระบบลำไส้โดย Aviance Vitality Inulin Chewable Fiber ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเม็ดเคี้ยว กลิ่นส้ม ประกอบด้วยชิคอรี่อินูลิน ให้ใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำ เพื่อระบบพลังงานเซลล์และภูมิต้านทาน โดย Aviance Vitality MVM Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประกอบด้วยวิตามิน 13 ชนิด แร่ธาตุ 11 ชนิด พร้อมด้วยโคเอนไซม์ Q10 เพื่อระบบหัวใจและสมอง Aviance Vitality Omega 3 Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ประกอบด้วย น้ำมันปลาแซลมอน น้ำมันจมูกข้าวสาลี น้ำมันกระเทียม น้ำมันโรสแมรี่ และวิตามินอ e, ีที่ให้กรดไขมันไม่อิ่มตัว EPA และ DHA และเพื่อระบบกระดูกและกล้ามเนื้อกับ Aviance Vitality CalMac Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งประกอบด้วยแคลเซียมซิเตรตและอะมิโนคิเลต แมกนีเซียม วิตามินดี สังกะสี แมงกานีส และสารสกัดฮอสเทล Vitality Beyond Healthy จาก Aviance Vitality สุขภาพดีชีวิตดียิ่งกว่า